แหมปิ๊งปิ๊งขอกราบสวัสดีท่านนะครับพบกับผม ตะวันเกมเมอร์ Channel ที วีอันนี้ครั้ง วันนี้จะมาเล่นไหมครับอ่ะ กูเล่นไหมครับมากันไปวะไม่ใช่ agar dot io ชื่อก็ได้ตั้งไว้อันเป็นเรียบร้อย ชื่อว่า ควายหลอก ตั้งไว้โอเค อืม แหลกๆวะ นี่กูเพิ่งเปิดมา ไม่จริงใช่ไหม อ๋อ กูกาดไปเกนกูเลยล่ะ โอ้ย Escape เว้ยมึงเอ้ยอะไร X X X ยาวเลย เออ slow motion Accelerate เว้ยจำไว้ได้เว้ย เอออย่างเงี้ยละไว้กระตุก ไม่ใช่ ดู ดูกูไปโดนทีเดียวเลยเหี้ย แป๊บเอออยาอยาอยา X X X Try Fred Fred บองกาโป้เอ้ยไม่รู้ซะแล้วว่ากูเป็นใครเนี่ยมึงกินกูเนี่ย นั่นก็คือคือมึงกินควายของกู Oh my god พุ่งเข้ามาทำไมเนี่ย โอ้ฟัก ฟักจริงๆ ใครที่รู้จักคุณแบงค์ไฮทีวีนะครับก็จะรู้ว่า มันยังเป็นมือใหม่เหมือนผม ต้องเข้าใจ มันอยู่ห้องเดียวกับผม โรงเรียนมหาลัยภาคศึกษา ตอนออกเฉียงเหนืออยู่ขอนแก่นนะครับป ห้าทับสาม ตอนนี้ก็กำลังขึ้นป หก อย่างรวดเร็ว ปิดเทอมแล้วเป็นอันเรียบร้อย แต่ตอนนี้มีคนเขียนว่าไทเลน ไทเลนเนี่ยดูมันดิไทเลนอ้าวเมื่อกี้กูอ่านไทเลนเหรอ นี่ไทยแลนด์ของจริง อะไรมันพุ่งกลับไปเมื่อกี้ ท่านผู้ชมจะเห็นมันเลย รีบกินเถอะกูจะได้อันดับหนึ่ง เนี่ยโอ้ยใครมาเอ็กอะไรมะนาววะเนี่ย ฉันเอ็กมะนาวมาเมื่อวานนะ X X X ฮะ สี่สิบเจ็ดแล้วเออกูชิดมุม แป๊บแป๊บ จับจับเดี๋ยวดูคอยกูจะสี่สิบสองไอ้สี่สิบโอ้กูไม่ได้พูดสี่สิบสองเลยไม่เป็นสี่สิบสองทันที ฮะอ๋อเฮ้ยสามสี่แล้วเมื่อกี้สี่ โทษทีนะเลิฟ ฉันรักแกมากเลยนะ การรอดแบบดิจิตอลนะ นี่กูรอดตายเว้ยกูรอดตายแล้ว อย่ามากินอย่าฉันก็เป็นคนเหมือนแกเออ ชิบหายแล้ว หกสิบเลย กูนี่รอดแบบดิจิตอลเลยนะ เอ้ยทำไมมันค้างๆอย่างเงี้ยนะ รู้ท่านที่รับชมครับผมขอไปจริงๆเลยเน็ตมันไม่ดีเลย ดูดิเน็ตเต็มอ่ะ เอ้ยกระจาย กูนี่ตัวใหญ่เลยนะ อ๋อเมื่อกี้แหลกเดียวนี่แบบสุดยอดเลยอะ ยี่สิบสองเลยอะดูดิ โหดชิป เอออันดับหนึ่ง อย่าไปโดนต้นไม้นะเว้ยกูนี่ตายเลยนะกูโดนต้นไม้ ลุมมาแดกกันกิน ชิบหายแล้ว แหลกๆป่ะ เอ้ยมีคนแจก แค่นี้กูกินเว้ย เอ้ยมาแล้วครับเลขหนึ่งครับ ไทยยึดโลก ยึดโลกยึดที่อะไรมีอันดับสี่ อันดับหนึ่งเขาเรียกว่ายึดโอ้ ใหญ่ทั้งหมดใหญ่กว่ากูอีกโอ้ ไม่กินกูอีกนะ กูมันฉลาด อันดับที่สิบหกแล้ว แมงวันแกไม่ให้ฉันกินดีๆเลยฉันจะไม่แยบเพื่อไปงูๆหรอกเพราะฉันรู้ว่าด้านหน้ามีอันดับหนึ่ง ลุงชอนหนวดจิ๋ม ค้างคาวค้างคาวเออกูไม่น่ากินเลยพักนาซีตัวใหญ่กูแล้วไม่จะ ช่วยด้วย เกิดมาเพื่อโดนกินเว้ย ไม่ใช่กูปล่อยไปทีเดียวนี่แบบหายหมดเลยนะ ต้องเข้าใจนะมันแหลกๆอะ เอ้ยไม่ใช่มีพ่อแม่เล่นอยู่แล้วเว้ยควยรอกับชิบหายละ กูนี่วอนเลยนะ ถ้ามันจับสัญญาณเครื่องนี้ได้นี่กูวอนเลย เออเออเออเดี๋ยวก็ไม่แหลกแล้วทนหน่อยดี นี่มาแล้วมาแล้ว สับเอ็กคิวดักหน้าเรียบร้อย ชิบหายแล้วจัมโบ้ เอ้ยอะไรนะ ลุ้นแชะ ชิบหายแล้ว อะไรของมึงฮะลุ้นอะไรแชะเอีย ไออาณาจารย์กูเจอคำทามกมากกว่ากูอีกของกูแค่เถื่อนเถื่อน กูนี่อ่านออกเลย แปลงร่าง จะเอาเงินจะกินกูนี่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 อันดับเจ็ดครับติอันดับเจ็ดสุดยอดโอ้โห อันดับสี่เว้ยสุดยอดไปเลยโอ้โห กูโหดไหมล่ะ เดี๋ยวนะ ต้นไม้หมดเลยนี่หว่า กูเจ๋งแม่ กูฉลาดเลยอะถ้ากูรวมตัวกันปุ๊บนี่กูเละแน่นอน อย่าไปโดนต้นไม้นะเว้ย แปลงร่างดิเมื่อไหร่มันจะแปลงร่างวะเนี่ย มาแล้วครับแปลงร่างครับ อย่ามาเกิดตรงใกล้ๆต้นไม้แปลงร่าง เออแก๊งโหด เฮ้ยอันดับสี่ยุโรเอ้ย มะนาวนี่แบบน่าจะใหญ่มากเลยเนี่ย แบบมันไม่เคลื่อนที่เลยนะมะนาวเนี่ย ไอ้ไอ้หนึ่งสองสามนี่ไม่เคลื่อนที่เลย เอาละครับแบ่งทีม ถ้ากูกินปุ๊บกูนี่ใหญ่มากเลยเนี่ย เอาละครับมาแล้วครับตัวใหญ่ๆนี่หายากครับ เอ้ยอย่าแย่งดิเอ้ยหกไม่ดีแล้วเว้ย ไม่ เอ็ด จะหนี นักโทษหนีแล้วว้าวไม่ ทุกท่านครับมีนักโทษกำลังจะหนีคุก แหกคุกแล้ว หลักๆกูก็ชนะเว้ย เออเจ็ดแล้ว ไม่ดีเลย อันดับเจ็ดนี่กูไม่ชอบกูไม่ชอบอันดับแบบตัวใหญ่เลยเนาะ ทีมครับผมเออกูทีมกับมึงก็ได้กูไม่กินมึงหรอก เออชิป ด้านล่างมีตัวใหญ่ ตัวที่กูอยากกินซะด้วยนะ เดี๋ยวอันดับหนึ่งเลยนี่หว่า ไม่อยู่แล้วเออนี่แหละอย่างนี้แหละที่กูต้องการน่ะ อันดับหนึ่งโคตรใหญ่ ใหญ่มาก แล้วอันดับเมื่อกี้กูยังไม่เห็นเต็มที่นะเว้ยเดี๋ยวถ้ามันอยู่ตอนที่ได้นี่แบบ มาสาด ทุกท่านครับหมดแล้วอ่ะ โอ้ม เนี่ย อันดับห้าแล้ว ผมก็เออ อ๋อ ไม่ ผมไม่ได้คิดอนาจารอย่างนั้นนะ เด็กแดกเด็กเดทกันเดทกันเราเป็นเพื่อนกันทำไม โมฮัมเหม็ด ถ้ากูหลุดนี่กูอยากตายมากเลย เรียกเพื่อนมาปกป้องอ่ะ โอ้โอ้โอ้มันคนใหญ่กว่าเรา ทีมแน่เลย ชุนและ เอ้ยมาแล้วนะผมแบบ ลุ้นแชะอันนั้นมาแล้วอ่ะ อาจารย์มาแล้วโอ้โหโปรแบบใหญ่มาก ไอตัวที่มันกินเราหรือเปล่าวะตอนนั้นน่ะ นี่ครับ นี่ครับนี่แหละครับที่เจอโอ้พระเจ้ามันยอดมากมันใหญ่จริงๆมันใหญ่มาก มันใหญ่จริงๆมันใหญ่มากมันใหญ่มาก ใหญ่จนดูมันเร็วกว่ากูเลยดูดิ จะไปไหนอยู่กับกูนี่แหละ นี่นี่นี่อยู่กับกูนี่ ไม่ต้องไปไหนหรอกนะเรามาตุยกันอยู่อย่างเงี้ย ลุ้นแชะเฮียเลยล่ะ เพราะมึงลามกก็ปะ กูไม่ได้ลา นี่เข้าไปเลยครับเข้าไป เดี๋ยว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 กูรอให้มันเข้าไป เอาละครับ เอาละครับทีม ทีมทีม ทีมร้อยเปอร์เซ็นต์ ชิบหายละอันดับโปมาละ อ้าวชุนและ ชุนอะไรเอ้ยลุ้นแชะอันนั้นไปแล้วครับ ลุ้นแชะ อีเออเดทกันนะ เดทกันก็ตามมาอย่างรวดเร็ว ผมก็ยังคงดำเนินสะดวกไปต่อ โลกนี้มันช้าจริงเลยว่ะ อยากกิน ถ้ากูแยกไปนี่กูตายไหมเนี่ย เดทกันอย่าอย่าล่อมันต้นพุ่มไม้ได้ไหม มาแล้วครับโปครับโอ้อันดับหนึ่งโอ้ อือหือแหลกเลยอะเมื่อกี้ พุ่งไปทีนี่แบบหลุดเกมเลยมั้งเนี่ย กินไข่ไม่รู้เรื่องเลย เอาละครับควายลองนี่แบบ ยาวแล้ว ยาวยาวยาวแล้ว รัวๆ มันเสียงเพลงอะไรมา เอาละครับเอ้ยอ่าคุณก็นึกว่าตัวใหญ่ๆ รีบลงล่างดิ เอาละครับมึงจะสู้กับใครมึงไม่รู้เรื่องเลยนะ นี่ มึงเอาไง มึงดับเยอะกว่ากูเหรอ นี่สามแล้วสามแล้ว สามแล้ว ไบเฟเวอร์ครับไบเฟเวอร์ เอาอันดับห้านี่ว่า เราเจอเพื่อนแล้ว เฮ้ยอันดับหก ฝากไว้ก่อนเถอะ ชิบหายละไม่มีทางไป ล่างก็ยังไม่ได้แปลง กูเกลียดที่สุดเลยการแปลงตรงเนี้ย แบบคนนี่แม่งหนีไปหมดเลย เอ้ยอย่างนี้นะ นี่ แหลกแล้ว นี่แหลกโอ้ยแหลกอ้ออ้อ แอะ เฮ้ย โอเควันนี้วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับกับเกม AGAR.IO ครับ อย่าลืมกด subscribe และกด LIKE กด SHARE เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย